แซ่บมั่วครัวปลาแดกพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะหากองข้าวหนูอยู่ป่าอ้อยนี่ล่ะ มาพ้อรังมิ้ม รังบักใหญ่หนึ่งแหม เลยว่าสิมาเอา เอาก้านบักหุ่งมาอูดมันแล้ว ไป ตามมา พี่อยู่ในพี่ รังบักใหญ่หนึ่งแหม อุ้ยนะ เห็นปะ อู้นนะ รังบ่น้อยเด้ อย่าเข้าไปใกล้เด้อ มันวือใส่โลดเด้หั่น มา เดี๋ยวสิมาอูดเบิ่ง เดี๋ยวสิอูดมันก่อน เดี๋ยวใส่ให้มันเมาจักหน่อยก่อน ย่านถืกตอดคือกันเนาะ อ้าว บาดนี้ ไฟดับบ่เนาะบาดนี้ โอ้ ฮังบ่น้อยเด้ บ่น้อยบ่ขี้เหร่เด้นี่นะ อย่าเด้ อย่าเด้ โอ้ มันอยากดื้อจักหน่อยเด้อ ฮังมิ้ม มันอยากดื้อจักหน่อยเด้อ ฮังนี่มันบินใส่คนอยู่นี่ เดี๋ยวเด้อ ขอเอาให้มันเมาๆ จักหน่อยแหน่ บ่ไว้ใจมันเถาะ เนี่ย มันยังบินได้เสยอยู่เนาะ ไฟมันก็บ่ปานใดเนาะ เดี๋ยวขอตัดกิ่งมันออกก่อนจักหน่อยก่อน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะเฮาอะ แม่นบ่ โอ้ ก้านบักหุ่งคือบ่ค่อยมีควันว่ะ เอ้ย ก้านบักหุ่งก็บ่ควันพี่น้อง เดี๋ยวขอพันยาเป่าใส่ก่อน <laughs> เพื่อความชัวร์ โอ้ย เสียวกันเด้เนาะ หาเว้า สัตว์มาตัวหนึ่งก็ตาบวมคือกันแล้ววะนี่ <laughs> เดี๋ยวขอพันยาจักคราวก่อน แต่น้อยๆ นี่เคยถืกอยู่ ห่วย ตาบวมแล้ว ไปโรงเรียนนี่หมู่ล้อแต่นายแล้ว <laughs> เทิงก้านบักหุ่ง เทิงยาเส้นพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด ย้านส่ำใด ห่วย แต่ถืกไปตัวหนึ่งนี่ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งหลายมื้อโลดแล้วนี่ <laughs> ตาบวม หน้าบวม เอาเด้อ มันโอบอยู่เบิด มันโอบอยู่เบิดต้นเลยแหม เฮาตัด เฮาต้องตัดต้นมันพร้อมเด้นี่แม่นบ่ เฮาต้องมีดกรีดปลายมันออกก่อน ขอเป่าเพื่อความชัวร์ก่อน แต่ว่าฮังนี่ใหญ่อยู่ น้ำหวานนี่ก็โอเคอยู่ เต็มอยู่ ผมนี่บ่ห่วงปานใดดอก ห่วงตากล้องผมนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวดับไฟดีก่อน มันสิไหม้ป่าอ้อยเขาเจ้า
มีกองเชียร์ มีกองเชียร์
เอาเด้อ บัดนี้เอาเด้อ โอ้ ไคอยู่ มันอยู่ต้นอันนี้มันบ่ <laughs> หยาบ โอ้ มันตัดง่ายๆ หนึ่ง นี่ โอ้ ได้การ ได้การ ตัดง่าย ต้นอันนี้นั่น ได้ฮังสวยนะเนาะ ย่านอยู่เนาะ ย่านเหมือนกันนี่เนาะ เดี๋ยวขอตัดหัวต้นมันออกก่อน บรรจง บรรจง บ่คืออยู่กอไผ่แน่นอน กอไผ่นั่นมันเลวร้ายโพด ตัวนี้คือสิบ่เลวร้ายส่ำกอไผ่ดอก เดี๋ยวก่อน มันสิไหม้ป่าอ้อยเขาเจ้า เดี๋ยว ควันก็บ่ควันเด้นี่ ไอ้กาบบักหุ่งเพิ่นก็ได้ เรื่องของเรื่อง ย้านเด้เดี๋ยวนี้ เด้อ เอาได้บาดนี่ ตัดเอาได้พี่น้อง บรรจงตัด บรรจงตัด เอา มีดเฒ่ากันจังซี่ล่ะ ถูเอาก็ขาด โอ้ย ขาดแล้ว ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป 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 ออกไป ออกไป บัดนี้ ไป เดี๋ยวไปให้เบิ่งข้างนอกไป โอ้ <laughs> ไป ยกไปอีก
เย้ย
ออกเด้อ บัดนี้ออกเด้อ นี่ละ เคลียร์ออกซี่โลดพี่น้อง ไปเฮ็ดฮังใหม่เด้อ ไปเฮ็ดฮังใหม่เด้อ มันติดอยู่แค่ติ่งเดียวเองแหม แต่ว่ามันอยู่หลาย ไอ้ผู้เขาเจ้าบ่ย้านนี่ เขาเจ้าเอามือลูบออกโลดเด้นี่ เจ้าเอามือลูบรวยๆ ออกโลดแล้ว แต่ผมก็ย้านอยู่เนาะ บ่กล้าลูบแล้ว เฮ้ย รังมิ้มเดือน 4 สุดยอด คักอยู่ บ่ถืกตอดเด้อพี่น้อง สูตรนี้ก็ได้ผลอยู่ ก้านบักหุ่ง ไปบัดนี้เฮา เบิ่งพี้ น่ะ เปิด ถือว่ายังเต็มๆ อยู่ แต่ว่ามันก็ออกไปแน่แล้ว มันเถาะ ฮังนี่ ออกไปแน่แล้ว เฮาพ้อมันช้าอยู่จักหน่อย ถ้าต้นๆ เดือนเนาะ เต็มฮังเลยเด้ปานนี้ ไปพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ไป โอ้ <laughs> ไป ยกไปอีก คุณระวังไอ้นี่เด้อ หยุดก่อน